สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนก็กำลังจะขึ้นไปชมทุ่งดอกขจียวนะคะ ชื่อทุ่งบัวสวรรค์1นะคะ เพื่อนๆก็จะไปทุ่งใหญ่ของบัวสวรรค์1เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาชมเส้นทางที่จะไปชมทุ่งดอกกระเจียวนะคะ บัวสวรรค์1ไปด้วยกันก่อนนะคะ ทุกคน พอดีมาเที่ยวแถวชัยภูมิค่ะ ก็เลยแวะมาชมอุทยานแห่งชาติไทรทองก่อนนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นไปถามเจ้าหน้าที่มานะคะ เพื่อนๆเจ้าหน้าที่บอกว่าทุ่งดอกกระเจียวไทรทองเนี่ยนะคะ เหลือ 10% แล้วค่ะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าให้มาก่อนเข้าพรรษานะคะ ทุกคนทุ่งดอกกระเจียวก็จะบานแบบ เต็ม 100% เลยนะคะ แต่ตอนนี้เหลือแค่ 10% นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าทุ่งดอกกระเจียวที่ ทุ่งบัวสวรรค์1แห่งนี้นะคะ เหลือ 10% เนี่ยคือจะเหลือเท่าไหร่นะคะ จาก 100 นะคะ ก็คือคงจะเหลือน้อยมากนะคะ แต่อยากจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่นะคะ ทุกคน เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาเจอทางแบบลูกรังแล้วนะคะ ทุกคนถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ แต่บรรยากาศซ้ายขวาต้นไม้นี่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ทุกคนเนาะเนี่ยนางน้อยบ้านสวนก็พาเพื่อนๆมาชมธรรมชาติแบบสุดๆเลยนะคะ ทุกคนไปเราไปฮิวใจที่ทุ่งบัวสวรรค์กันนะคะ ทุกคนว่า 10% นะคะ จะเหลือสักกี่ดอกนะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวก็ชมเส้นทางไปกับนางน้อยสักพักก่อนนะคะ ก็ระหว่างทางก็ชมเส้นทางซ้ายขวาต้นไม้ก่อนนะคะฮิวใจกับธรรมชาติไปด้วยกันก่อนนะคะ ทุกคน มาถึงแล้วค่ะทุกคนก็จะมีห้องน้ำนะคะ จุดห้องน้ำบริการให้นักท่องเที่ยวอยู่นะคะ ปีหน้านางน้อยบ้านสวนจะมาใหม่นะคะ ปีนี้นี่ก็คือเรามาช้าไปนิดนึงนะคะ เรามาช้าหลังเข้าพรรษาไปนิดนึงเราต้องมาก่อนเข้าพรรษานะคะ ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งแห่งนี้ถึงจะ 100% เต็มนะคะ ทุกคนนี่เราก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเดี๋ยวเราไปชมนะคะ ทุกคนฮอตแล้วจ้า สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน วันนี้นางน้อยบ้านสวนก็มาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ทุ่งดอกกระเจียวเหลือ 10% แล้วนะคะ พอดีมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิก็เลยแวะมาหน่อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคนเนาะ แผนที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ ฉันอยู่ที่นี่นะคะทุกคน ฉันอยู่ที่นี่นะ นี่ค่ะที่แหล่งท่องเที่ยวที่เดินตามหน้าผาเยอะมากๆเลยนะคะ ผาพ่อเมืองผาหำหดนะคะ ทุกคน <laughs> นี่ค่ะ มีทุ่งบัวสวรรค์5ทุ่งบัวสวรรค์4นะคะ แต่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือทุ่งบัวสวรรค์1นะคะ ทุกคนขับรถมาถึงได้เลยนะคะ ทุ่งบัวสวรรค์1 ก็ตอนนี้ทุ่งดอกกระเจียวก็เหลือ 10% แล้วนะคะทุกคน พอดีนางน้อยบ้านสวนมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิก็เลย ได้แวะมาชมนิดหน่อยนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นท้องทุ่งที่แบบว่ากว้างเป็นสันเนินเดินขึ้นไปถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ ก็ถามเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วนะคะทุกคนบอกว่าเหลือ 10% นะคะที่ให้ชมนะบอกว่าก่อนเข้าพรรษา1อาทิตย์นี่บานสะพรั่งนี่ 100% เต็มเลยนะคะทุกคนสำหรับทุ่งดอกกระเจียวแห่งนี้เนาะ ทุ่งบัวสวรรค์1นี่ก็คือเป็นทุ่งดอกกระเจียวที่ใหญ่มากๆนะคะทุกคน ถ้าบานนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คงแบบ สวยมากๆนะคะทุกคน นี่เรามาตอนที่ นี่ค่ะ บรรยากาศเหลือไม่เยอะแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศเหลือไม่เยอะแล้ว นี่ก็ห้ามเข้าแต่ก็แอบเห็น <laughs> เหลือแค่นี้แล้วค่ะทุกคน เหลือให้ชมแบบว่า กลีบโรยหมดแล้วเรามาแต่เราก็อยากมาสัมผัสบรรยากาศข้างบนนี้นะคะทุกคน อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะได้ชมแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ สำหรับทุ่งดอกกระเจียวทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนะคะทุกคน ก็สวยไปอีกแบบนะคะ โอ้โหลม ตอนบอกว่าตอนที่ ก่อนเข้าพรรษานะคะ บาน 100% เต็มเลยค่ะ คงจะสวยมากๆเลยนะคะ ก็พอได้ชมประปรายนิดๆ มาเดินแบบรับลมชมบรรยากาศนะคะ 100% นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเพื่อนๆนางน้อยบ้านสวนคิดว่า 100% นี่เหมือน สมกับชื่อทุ่งสวรรค์จริงๆค่ะ เหมือนแบบไปท่องยุทธภพอะไรที่ซีรีส์หนังจีนเลยนะคะถ้าเราไม่ผิดเนาะ ถ้าแบบว่า บาน 100% นะคะช่วงเข้าพรรษาก่อนเข้าพรรษา1อาทิตย์นะคะ ถามเจ้าหน้าที่อุทยาน นี่นางน้อยบ้านสวนก็มาชมพอหอมปากหอมคอนะคะทุกคน พาเพื่อนๆมาชม นะคะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้อง เดินกลับแล้วนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ ชมนี่หน่อยก็เอาละ พอละ แต่ลมเย็นนะคะเพื่อนๆลมเย็นสบายนะคะ จะเป็นลมเมฆฝนหรือว่าลมอะไรก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าโอ้สิคะลมเย็น รับลมซะหน่อย ลมเย็นมากเลย อ๋อมีหย่อมหนึ่ง ข้างหน้าเราเนี่ยค่ะทุกคน ที่นี่เขาเรียกว่าต้นเฮียง โอ้ยลมทุกคน โอ้ชื่นใจอ่ะ รับลมก็ชื่นใจแล้ว โอเคค่ะทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะที่ทุ่งสวรรค์1นะคะเพื่อนๆมาเที่ยวชัยภูมิก็แวะมารับลม บรรยากาศที่ทุ่งดอกกระเจียวหน่อยนะคะทุกคน มาอุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะแนะนำต้องมาก่อนเข้าพรรษานะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่านางน้อยบ้านสวนถามเจ้าหน้าที่แล้วค่ะว่าให้มาก่อนเข้าพรรษานะคะพอหลังจากนั้นก็จะร่วงโรยนะคะตอนนี้เหลือ 10% นะคะจาก 100% เพื่อนๆคิดดูถ้า 100% จะขนาดไหนนะคะเพื่อนๆทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศเนาะ ก็คือแบบ เอาจริงๆบรรยากาศที่เนี่ยลมเย็นสบายนะคะถ้าช่วงหน้าหนาวนี่ถ้าไม่มีทุ่งดอกกระเจียวนี่ก็สามารถมาเที่ยวรับลมชมวิวได้นะคะเพราะว่าด้านข้างบนก็มีลานกางเต็นท์นะคะมา ชมผาต่างๆนะคะทุกคนมาชมผามายืนรับลมชมบรรยากาศชมเมฆหมอกนะคะที่นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ สวยแล้วก็ยืนรับลมตรงนี้ค่ะเพื่อนๆทุกคน โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ ที่ทุ่งบัวสวรรค์1อุทยานแห่งชาติไทรทองจังหวัดชัยภูมินะคะ ทุกคนนางน้อยบ้านสวนก็จะจบคลิปที่นะคะ ทุ่งบัวสวรรค์1แห่งนี้นะคะ ทุกคนไว้โอกาสหน้าเจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็มายืนรับลมรับบรรยากาศนะคะ มาชม ดอกกระเจียวหรือ ดอกบัวสวรรค์นะคะ อีกชื่อหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นางน้อยบ้านสวนก็บ๊ายบายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ